ลองนึกภาพดูค่ะว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรามีผู้ช่วยในการทำงานหนึ่งคนนะคะที่สามารถจะพูดได้หลากหลายภาษานะคะมีความเฉลียวฉลาดให้งานไปเมื่อไหร่ก็สามารถจะตอบกลับหรือว่านำข้อมูลกลับมาให้เราได้ก็คงจะดีไม่น้อยใช่ไหมคะแต่ถ้าผู้ช่วยของเราคนนี้เนี่ยเราได้พบว่าคำตอบของเขานะคะประมาณ สามถึงยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นคำตอบที่ผิดพลาดเราควรจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้และนี่ก็คือ อี พี ที่มีชื่อว่า AI Hallucination ค่ะ กลับมาพบกับ Marketing Lunch กับ Tip Digital Tips นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ต้องบอกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยมีผลต่อการทำงานของพวกเราทุกๆคนเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จากผลการศึกษาเนี่ยก็พบว่า AI เองก็ยังมีการทำงานผิดพลาดนะคะ หรือมีการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอยู่บ้างนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ การใช้งาน AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะคะ เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากผลการศึกษาเนี่ยพบว่า AI สามารถจะให้คำตอบที่ผิดพลาดนะคะ หรือว่าไม่ตรงตามความเป็นจริงเนี่ยสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเวลา เอา exactly ก็คือ สามถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดนะคะ ซึ่งภาวะแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า AI Hallucination นะคะ หรือว่าภาวะการเห็นภาพหลอนของ AI ค่ะซึ่งสิ่งที่มันทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นนะคะ ก็ต้องอย่าลืมว่าโดยปกติแล้วนะคะ โมเดล AI ที่เราเรียกกันว่า Large Language Model อย่างเช่น ChatGPT Gemini Claude นะคะ โมเดลเหล่านี้เนี่ยเขามีความสามารถในการคิดในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นนะคะ ลักษณะของ AI Hallucination ก็เกิดได้หลายรูปแบบด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ เราเรียกว่า fabricate นะคะ fabricate ก็คือว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นจินตนาการขึ้นไม่มีอยู่จริงนะคะ ลักษณะที่สองนะคะ เราเรียกว่า irrelevant ก็คือว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแหละ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราถามไปนะคะ หรือว่าอันที่สามก็คือว่าเป็น เอ่อ false นะคะ ก็คือว่ามัน error นะคะ ถ้าเราเรียกว่า false positive ก็คือว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นภัยนะคะ แต่ว่า AI เนี่ยไม่แจ้งเตือนว่ามันเป็นภัยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้ามันเป็น false negative นะคะ ก็คือว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะ แต่ว่า AI อาจจะแจ้งเตือนว่าผิดปกติก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการวินิจฉัยโรคนะคะ บางครั้งร่างกายอาจจะปกติ แต่ว่า AI อาจจะวินิจฉัยว่าเขามีโรคร้ายบางอย่างนะคะ หรือสุดท้ายเลยค่ะ ก็คือว่า mislead นะคะ ก็คือเป็นข้อมูลที่มีความบิดเบือนหรือว่าคลาดเคลื่อนนั่นเองนะคะสาเหตุที่ทำให้เกิด AI Hallucination มีอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือเกิดจากการมีข้อมูลที่คุณภาพต่ำเข้ามาเทรนนะคะ เราเรียกว่าเป็น low quality training data นะคะ เพราะว่าการทำงานของ generative AI เนี่ยเกิดขึ้นจากการเอาข้อมูลจำนวนมากๆนะคะ เข้ามาฝึกฝนให้ AI เนี่ยมีความเก่ง มีความเฉลียวฉลาดมากขึ้นนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อมูลที่ถูกนำมาเทรนเนี่ยเป็นข้อมูลที่อาจจะไม่อัปเดตนะคะ เป็นข้อมูลที่ bias หรือแม้กระทั่งเป็นข้อมูลที่มีความผิดพลาดนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การที่ AI วิเคราะห์นะคะหรือว่าสร้างข้อมูลต่างๆที่มันบิดเบือนจากความจริงไปได้ด้วยนะคะ อันที่สองค่ะ สาเหตุที่อาจจะทำให้เกิด AI Hallucination ได้นะคะก็คือคำถามนะคะหรือว่าคำสั่งที่มันอาจจะมีความกำกวมนะคะมันตีความได้หลายแบบหรือว่ามีความไม่ชัดเจนนะคะซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้ AI อาจจะต้องเติมคำในช่องว่างคือ fill in the blank เยอะหน่อยนะคะก็เลยทำให้ข้อมูลออกมาเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ถูกต้องอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ ข้อที่สามนะคะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความบกพร่องในตัวของโมเดลเองนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่มีกฎที่ขัดแย้งกันในตัวของโมเดลมากนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิด hallucination ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้แน่นอนนะคะว่าเราใช้งาน AI เราก็ย่อมอยากจะได้ output ออกมาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ วิธีการป้องกันนะคะหรือบรรเทาให้ภาวะการเห็นภาพหลอนของ AI นะคะหรือภาวะที่ AI จะฟุ้งคำตอบต่างๆ มาให้เราเนี่ยมันลดน้อยลงนะคะก็ทำได้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ มาเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนก็คือการ prompt หรือว่าการให้คำสั่งที่เคลียร์ specific นะคะมี context อย่างเหมาะสม ให้บริบทนะคะให้ objective ไปอย่างชัดเจน สิ่งนี้จะช่วยให้ AI เนี่ยให้คำตอบที่ชัดเจนกับเรากลับมาได้ดีมากขึ้นนะคะ อันต่อมาค่ะก็คือการที่เราเนี่ยบอก AI นะคะว่าให้กลับไปหาข้อมูลที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งหรือว่ากลับไป validate ตรวจสอบคำตอบอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สามารถจะทำได้นะคะ อันที่สามค่ะคือเราสามารถที่จะแบ่ง prompt ออกเป็นตอนย่อยๆ ได้นะคะ แทนที่จะสั่งทุกอย่างลงใน prompt เดียวกันเลย อาจจะซอยย่อยนะคะ ค่อยๆ สั่งเป็นท่อนๆ ก็จะทำให้เราได้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออันสุดท้ายเลยค่ะ คือการกำหนดขอบเขตในการตอบให้ชัดเจนนะคะ อาจจะเช่น ระบุข้อมูลที่ต้องการให้ชัดเจน ระบุแหล่งที่มานะคะ หรือระบุขอบเขตของเวลาให้ชัดเจนนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้ AI ทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เสริมอีกนิดนึงค่ะในมุมมองของทิปนะคะ AI แต่ละตัวเนี่ยมีความเก่งที่ไม่เหมือนกัน หรือถูกออกแบบมาด้วยวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยพยายามใช้เครื่องมือ AI แต่ละตัวเนี่ยให้มันเหมาะกับการใช้งานที่เขาถูกออกแบบมานี่ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิ่งที่ Marketing Lunch ใน อี พี นี้เอามาฝากกันนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีวิธีการใช้งาน AI ที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็อย่าลืมเอามาพูดคุยหรือมาแบ่งปันกันได้ในคอมเมนต์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การทำงานนะคะ ระหว่างมนุษย์ที่ทำงานร่วมกับ AI ยังมีความจำเป็นมากๆอยู่ เหมือนที่เราพูดกันเสมอๆเลยนะคะว่าในการทำงานกับ AI เนี่ยเราใช้ AI ในการเป็นสารตั้งต้นนะคะ เราใช้เขาในการ draft สิ่งต่างๆขึ้นมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ หน้าที่ของมนุษย์ก็คือการเอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะ refine ให้มันดีขึ้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ แล้วก็การให้ feedback ที่เรามีต่อ AI ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะคะถ้าเกิดว่าทำได้แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้คำตอบนะคะหรือว่าได้สิ่งที่มีคุณภาพสูงมากขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Marketing Lunch กด Subscribe Marketing Lunch เอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีข้อมูลดีๆ แบบนี้เอามาฝากกันหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ Marketing Lunch พูดเรื่องอะไรนะคะ ก็ใส่มาได้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ